สบายดีทุกคน มื้อนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บไข่นำกันเนาะ เป็นเห็ดแบบเลี้ยงน้อยๆสองสามร้อยโต พอแบบไปขายให้ตลาดสนะหรือว่าขายให้ตามห้างในแถวนอกนี่ ก็จะได้สี่ห้าแตะสิบแตะพอให้ได้ขายนั่นแหละ หรือว่าได้กินทุกมื้อเนาะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเก็บไข่ก่อน <laughs> ฝากกดติดตามซองเวียงเด้อ เริ่มเก็บไข่กันเลย จะได้หน่อยเดียว อัดละบอ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งคืนนะเห็น ก็จะได้มื้อหนึ่งหน่อยเดียวดอก เก็บทอดสองมื้อ มื้อหนึ่งสองมื้อค่อยเอาไปขายตลาด ตลาดเขามันเอาหลาย บางที่เราขายให้ห้างนอก แถวแถวใกล้ๆฟาร์มนี่ เราจะมีไก่สามสาย มีไก่สามสายแล้วก็มีไก่พันธุ์ขายเด้อ ถ้าไผ่แบบต้องการธนากะสามารถติดต่อเข้ามาในเพจของเวียงได้ หรือว่าแบบเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ไปแตะหนึ่งแล้วไปเก็บแตะที่สองกัน คุณคุณอยู่นี่แถวนี้เบิดแล้ว แถวนี้เขาได้แตะป่ายน้อยนึง เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เกลือมาแต่เช้า ปกติเราจะต้องเกลือตั้งแต่ตอนห้าโมงเช้านะมันจังไข่ดี แล้ว มื้อนี้เราเกลือประมาณสิบโมงสิบสองสิบเอ็ดโมงพี่นะแล้วมันก็เลยไข่น้อยได้แต่แถวเดียวเดินยังอีกแถวหนึ่งทางฟ้าพุ่นเดี๋ยวจะไปเก็บอีก ไปนำมาเลยปึ๊บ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 ไป โอ้ย นั่งแถวนี้ ขอวางก่อนเด้อ การเลี้ยงไก่ต้องบำรุงมันเด้อทุกคน บำรุงเนาะคือใส่ยาแดง ถ้าจะใส่ยาแดงให้น้ำไก่มันจะบ่แดงดีเนาะอีนี่เนาะ ให้มันกินข้าวแซ่บกินอาหารแซ่บเนาะมันก็จะไข่ให้เราดีทุกมื้อ พอได้เก็บขาย พอได้กินทุกมื้อ อยู่เฮือนบ่มีหยังเฮ็ดกะเลี้ยงไก่ไปก่อน เก็บไข่ฝอยหลาย เก็บจ้า น้ำถ้าได้แตะนึงนะมันบ่ได้หลาย ตอนแรกก็เก็บอีกเขาเก็บตอนเช้าเขาเก็บตอนแลงมันกินแล้วมันก็ไข่ ไก่ก็บ่หลายดอกอีนี่ประมาณอ่ะสี่ร้อยนี่บอกสามสี่ร้อยเราเลี้ยงนะ เลี้ยงหน่อย เกลือบ่ร้อน แต่อันนี้ก็เต็มแล้วไปแต่ที่สาม พอดีได้สามแตะกับอีกหน่อยหนึ่ง เขาเก็บตอนเช้าเดี๋ยวตอนแลงเขาจะมาเก็บอีก มื้อหนึ่งบางเทื่อก็จะได้อยู่สี่ห้าแตะนี่ติบอก สำหรับตอนเช้าแบบมื้อนี้เราลืมเกลือมันได้นี่ธรรมดาต้องเกลือแต่ห้าโมงแต่มื้อนี้เราเกลืออยู่ สิบ โมงสิบเอ็ดโมงมันก็เลยบ่ค่อยดี ฝากกดติดตามซองเวียงเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อ ขอบใจหลายไปก่อนเด้อ